น้องฮงว่าอันจะขอเบาเนื้อไปส่งขายไ้วนแดเนาะ<อ>น้องุงกับน้องกับไปตัดมาไปตัดจุป่าพูดแล่เบาเนื้ออ๋อไป,ปตัดเมื่อวานเนี่ยบอนโดยว่าจะไปขายเมื่อวานแต่ว่ามาก,กัะมืดแล้วก็เลยไม่ได<อ>้ไปอันเมื่อนี้ก็เลยว่าจะขอเบาเนื้อไปอ่าจะลองไปขายอยู่ตลาดพุณแล้วเนาะ สบายดีพี่น้องเนาะยินดีตอนรับพี่น้องเข้าสู่สองบารเนื้ออุดมใส่ V.I.P พี่น้องเไยเนาะกะตอนนี้น้ำบารเนื้อเองกะตื่นเช้าพี่น้องเนาะกะหกโมงเนาะหกโมงหกโมงเสาร์เนาะพี่น้องกะเนาะตอนนี้กะรู้สึกว่าหนาว,หนาวแน่เนะาะเพราะว่าช่วงนี้กะเป็นช่วงอ่าฤดูหนาวก็คือว่าแหละพี่น้องเไยตอนเสาร์ตอนแรงอย่างสิกะซิหนาวแน่นิดหนึ่งพี่น้องเนาะบารเนื้อกะนุ่งเสื้อกันหนาวเน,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 นะนาะกะ ต้นเสามันกา้าหนาวได้พี่น้องเออตัวนี้กับบอลเนื้อเองกับสี่ไปตลาดพี่น้องเนาะตัวน,นี้บอลเนื้อเองกับสี่รอทานหนองหุ่มเพิ่นเนาะเพราะว่าหนองหุ่มเพิ่นขอดบอลเนื้อตั้งแต่เมื่อวานไปเลยพี่น้องเนาะว่าอยากใครบอลเนื้อพาไปส่งใครของแน่เนาะเพิ่นว่ากับผู้ว่าใครของอีกอย่างเนาะพี่น้องเองผมผม,มีรถเพิ่นว่าเนาะขอดบอลเนื้อไปส่งแน่ อ่าก๋าผ้ว่าน้องเพิ่นคางอย่างเดียวกับล่อทาบึงอ่ากับน้องเพิ่นตัวจริงนะพี่น้องโอ๋อเบิ้งหนุ่มบนมาอลไรพี่น้องไอ้เบิ่งคือสินนักว่ะอีหยังน้อบแบบนี้สินนักแท่นนักวานหนุ่มเป็นแม่ค้าอีหยังเบิ่งปาหานกัน น่าจะมีคนเอาเนาะเพราะว่ายางเสายางซีคนก็นจิมากไปขายอ่าของกินหลายๆ่คนยางซีน้องไปกิปล้องไปนั่งขายน้ำพิ่นเนี <c oughs> ่ยตอนที่อาจจะได้สิไปเป็นนา,นา่ค,าคา้าขายวายในนอนอะนี่นเนาะได้เงินเ่อไปซื้ออย่างซานธรรมมีคนซื้อไป <c oughs> จีอ่าถ้ามีคนซื้อนอกก้องไปจีเอาเปี้งให้น้องซื้อ สม,มุดแล้วก็ปากกาเด็กแล้วก <UE. S 2> ็ขน prayed, มเด็กนอกจากไปโรงเรียนทุกมืออย EX <c oughs> ่าส so <c oughs> <c oughs> <notions> so ิโบไม่ย่างกินอย่างนกะเอาเงินให้เพื่อนไปซื้อขนมกินกับเขาโบเลยจิซื้อย่างกับยาเพื่อนเนาะนอกจากนั้นถ้าว่ายังยังเหลือยังซื้อกะบจิให้เบาเนื้อน้ำโอ้โหเบ่เอโบพอตีทำนี้จะให้เบาเนื้อนี่บ่พอกกับโบเป็นย่างให้ฮาเพนกับได้ไหมฮาเพนกีคือว่าลุตลุด คันี้เด้เออหนอไงนี่น้ำมันมันจะได้ต่ลันเรมกะบ่แม่นลงายเด้บาเนื้อโอ้นีมันเป็นน้ำเนีเนาะมีน้ำเนี่ยเนาะมันมาไวคมนะเขาต้องได้ค่อยเอาเหมืนบอกอ่าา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 ่าาานาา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 าอาาราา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 งกขายเท่าาา ก็ได้10ปายก็แสดงว่าได้แซนอยู่ในเนาะออดแซนอยู่ในพี่น้องเอ้ยถาได้กายหมดนี่มุดว่าไปย่านบ่มีไผเอาฮู้ก็จิเอากลับละออบ่ได้บางเทื่อกสิมีอยู่ดอกหน่อยเดียวน่ะกสิได้เดินทางไปแล้วเนาะเพราะว่ายนเพิ่นสิอันนันเด้ตอนเช้าๆนี่เพิ่นกสิ อยู่ในเมืองเพิ่นกะชิมาซอกซื้อเครื่องซื้อของซื้อของกินเลยเนาะมันบอกไาแต่งกินตามเศร้าๆแล้วก็ไปเวียกไปงานเด้เอาไปบดทันเพิ่นเพิ่นกะชีบ่มีไฟซื้อแล้วสจะเอากลับแจแจเลยพี่พาน้องเพนไปขายเบื้ว่าสิได้บ่เนาะจังไดเชดายเท่าใดเนาะก็ให้พี่น้องเขาติดตามเป็นกำลังใจให้น้องหุ่มบนแน่เนาะให้น้องพุ่มบนไข่าหมดแด่เนาะอบ่ให้น้องเพิ่นเอากลับเนาะถ้าเอากลับก็ะเชด้ยุ่งเลยเนาะ ส <laughs> ิบรอกบรอกเน้นเลยเนาะเออกะยังไดงกะสิพาน้องเพื่อนไปเบิังตัวจริงไงพี่น้องไงอ่าเดนี่ครับพอดชาวทึงหลังหน้ามันก็อยากจะมาซื้อน้ำมันมาโอ้ <laughs> เอาใบใบใบพร่องกับไว้ไว้คมไว้คมเนี่ยโอ้ชาวเทิงมันก็มาเอานำ้ำมาเนี่ยโอ้ อ่าสิบพัน๋อจะเทิ้งมันล้างหน้าบนเหลเ้วมดทาพันสิบันสิบพันสิบพันนักซ้อรมโอ้สุดแหล่สุดแล่ยยู่เมืองใ่เองบพอยู่เมืองนะบพอยู่นี่เน่ยอ่าันแหละอาฝุ่นว่าดูจะเทิงฝุ่นออกไป ตอนนี้ก็ยังไปฮอดเมืองเถอะพี่น้องเนาะกัมีสาวเทิงเพิ่นมาดักซื้อซองมัดพี่น้องเไงโอ้กะสิเลือก์นี่ยหนึ่งเนาะกับชิลคายไปตามทางนี่แหละพี่น้องเไงเนาะว่าสิไปฮอดตลาดกับยานชิบะฮอดรุ่นเถอะบ่หมดตามทางเลยกะสิกลับเลยเอ่อถ้าว่าบ่หมดตามทางเลยกะสิไปฮอดตลาดหรือเนาะน้อุ่มเนาะ ในที่สุดก็ไปบรอดน้องพี่น้องไงว่าจะไปขายฮอดตลาดบรอกค่ายสั่งเนาะน้องอุ้มเนาะไปพูดมันจะบดซื้อละตีต่นี่น้ำมันมดกลางทางเลยพี่น้องไงเด็อันนี้ก็จะเป็นรถอของลานสาวนานเนาะก็บบอลเนื้อกันเลยว่ายืมไปเพราะว่ารถของบอลเนื้อเพีพี่น้องติดมันบดติดเนาะน้องอุ้มเนาะก็เลยว่าไว้อยู่บ้านอะไรพี่น้องไงก็เลยเอาของลานสาวคนไปแต่ว่า น้ำมันหมดกลางทางนี่สิได้อยู่ไปหาปัน้ำมันอีกโอ้บ่แม่นง่ายเนาะบัดเเล้วบัดนี้สิได้คายหมดบ่คายยังบ่หมดเทื่อเบิ่งน้ำมันรถก็หมดตามทางก่อนพี่น้องย้อนในเมืองบ่เนาะบ่เน่เบิงอ่าปั๊มน้มันก็ยังไกลอยู่เนาะเฮากย่างไปอยู่รถไปเนาะพี่น้องสุขายสุขายอันโดยแม่น ต้นอันต้นแรกค่ะนอกจากว่าจะเอารถบอลเนื้อไปแต่ว่าสตาร์ทบถติดก็เลยเอาอ่ารถอ่าเอื้อยของน้องดาวเพิ่นไปเนาะอันนี้นะรถไอเคยน้องดาวเพิ่นเบอร์คิฟุ่นพี่น้องป้าโอ้คิฟุ่นว่าเฮน็นยังไร นี่คือเส้นทางบ้านของน้องหุ่มกับบอลเนื้อเองเบิ้งเสื้อสิอันเบิ้งอันเสื้อบอลเนื้อเป็นสีดำมากลายเป็นสีขาวผอมบาลเนื้อกับเป็นสีดำกระไรเป็นคนตาเนี่ยเป็นสังเกตดวงคนตาบอลเนื้อโอ้ผมเป็นไงน้องเลยโอ้ยหเสี่ยไปไปลิตโตลิตโต ต้นสวยให้ง,ง่ายกว่าน,นี่เนาะตน้นสวยเ็ขนาดเดี๋ยว,ว,วนี้เป็นต้นเศร้ากับยังสำนี้พี่น้องเบิง่งสังเกตเบิง่งอ่าแถทมทางนี่เบิ่งพี่ปุน้นเป็นใบไม้จนเป็นแบบนี้เลยแม <Hey. S 1> มาหอดป,ม,อป,อดปมแล้วเบาเนื้อจะมีหอดปำเหรอเด้แม่อะไรโอ้โยโอ้ตามันโซ่ขายเทยเดเ <laughs> นาะไปตมทางหกับมืดน้ำมัน ตอนนั้นขึ้นอรมโสอ่ารรถกับเพทตาทางวันนี้ไปในเมืองรถกับเพทตาทางเออวันนี้รถน,น้ำมัน,น,ห,นหมดมมเอ,อนเลน,นอะไรคายก็ยังบ่ดดายคาน้ำมันเถอสงสาชวิตเสู้สวิตแหง hay บนี้ก็ว่าน้ํามันหมดอยู่ฮอดเมืองพุ่นแหโอ้บ่ติดอีกพี่น้องเอ้ยโอ้ยตายแสดงว่าเบรกไหลเตะน้องโอ้เนี่ยโอเคโอเคโอเค อ๋ออย่งไรหนุ่มนี่นี่หมดแล้วหมดแล้วแม่นเหอันหนุ่มขึ้นไปใครขึ้นไปขายอยู่เชิงหันหมดแล้วอ๋อเมื่อกี้อันอยู่อันอ่าอายเอ้อยเพิ่นซื้อมดเนาะแมนเะรอบด้ขายอยู่ตลาดเนาะมันต่ไปขายแบบเคลื่อนที่แม่อะไรเพราะว่าอันเอาลงเนาะเอาไม่เนาะล่งเฟิดคนกระจองกรจองกรไว น้องหุกเพิ่นก็จองหลายโคเนาะค่ะไปส่งเพิ่นแม่นแล้วก็เนาะหลายคนเฮาก็บ่ได้ไปส่งเนาะแม่นล่อ๋อถูกพี่น้องเอ้ยดิยังเหลือแต่ส่งมัดได้แต่ว่าเพิ่นก็สั่งจัได๋ผูที่ว่าสั่งซีมันก็มี5มัดก็มีเนาะ10มัก็มีแต่ว่ามันมีจํากัดดพี่น้องเอ้ยก็เลยว่ามากมาตามตา ก็ไล่คนเป็นกันยังบ่ได้โอ้เป็นก็เสียเสียใจเนาะกับว่าเป็นยังเนาะตอนนี้ก็เลือดตะซ้องหมัดได้เป็น้องไงโอ้โอ้หมันเน้น้องคุมเนาะแม่ดูเจอุดๆอ่าดูไม่เจอสู้ให้โดนตามทางนอแต่กแม่เพื่อนสวยซื้อเนาะเพื่อนสวยเอาใบข้อมูลแต่มันเสด็จได้ไม่น้อยเนาะอันบอก ม,มีหลายไลยนะ์น้องบอลเนือน้องไปไซายแม่นก็ว่าอยู่แต่ว่านี่ก็คือว่าแหละเสียดายเนาะแต่ว่าอา่ามือหนาเนาะถ้าว่าเพิ่อนอยากกินอยากได้จังสิกะน้องฮุ้มกะสิได้ไปซอกหลายๆเด้อน้องฮุ้มเด้อถ้าน้องสาวไปซอกหลายๆเลยกะมีคนซื้อลายแบบนี้เนะ้องไปเอาลายเลยแม่เแหละซื้อลายายจะได้ต่ละเล่มเนาะกับแม่น้ำได้เบ้าเนื้อเฮาก็ต้องอ่าค่อยเอาค่อยไป มันมีน้ำเขาเอามันก็ดิกยางมันก็อยู่ในป,าป่าแบบว่ามันตึ๊บเลยเนาะเอ็นบอกวายนี่มันอยู่บนตึ๊บเลยเนาะนเอามาเอามันก็โอ้โมเมนต์ง่ายเด้พี่น้องเลยกัก่อนน้องหุมเบอร์สซไดมาจำนี้กับโอ้โมเมนต์ง่ายจำนี้ก็เอามาเพื่อนก็หยาดกันพู้ที่สร้างลายก็มาได้ให้เพื่อนเนาะโอ้ดูอากะคิดว่าสิบบุมีภัยซื้อเนาะเขาก็เลยว่าโพสตลง อ่าเฟซบุ 1, ๊กเล่นๆได้น well. ้องพี okay. no. uh. Mann, ่น้องเอลยท่ายมีคนเซร์ไลน์เนาะถ่ายเป็นคนเซร์ไลน์บุพเพิ่นขาเซร์คารน้องหุ่มเพิ่นโอ้วันนี้ยมเลยเพราะว่าเอาซองมาดบุพเพื่ออะก็เลยว่ายันเพิ่นเสียใจเลยก็เลยว่าแบ่งกันฟุละมัดซะใบมือหน้าจะเอามาให้ตืิมโอเคเนาะแม่นว่าสิเมื่อหลยผ่านน้องหุ่มเพิ่นมาส่งโอ้บุพเพิ่นสั่งลายไง มุนนายน้องหุ้มม okay. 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 ันจีอ okay. ันมาไฮไลท์เต็มได้ข่ายดีน้อได้ข่ายดีน้อแมนแมนโอ้ก็บนึกว่าสิได้ข่ายดีบ่ะนี้ได้น้องหุ้มมันก็ว่ายานทิบรได้ขายจังไปก็ขอบใจอายเด้อมุนนายจะเอาไปฝากอีกโอเคอ่ะโอเคโอเคเขอบใจขอบใจขอบใจมุนนายจะเอาไปขายอีกพี่น้องเนาะอ่ามื่อนี้ไปก็คือว่าหันแหละบอกพ่อพี่น้องยาจะมัดหนึ่งจะเอาไปฝากเอลยเพื่อนเพื่อนก็สั่งซีมัด แต่ว euh, um, oh. right. <scene> ่ามันหมดก่อนแล้วเนาะก็เลยว่าแบ่งมัดนึงให้เพิ่นยันเพิ่นเสียใจเนาะแม่นเออเด้นี่ก็เอื้อยเพิ่นมัดนึงมาช่วยฟังมัดได้ายมัดเดียวเสียใจมื้อหน้ามื้อหน้าสิเอาหลายต่อยอดเด้อหน้าเดี๋ยวมัดดๆๆมื้อหน้าสิเอาหลายโอ้ ไปว่าคนอื่นก็สั่งลายแล้วก็ให้แบ่งพุ่นละน้อยได้ยันเสียใจอ่าหนูฮุมเพิ่นก็ว่าอันยันเอื้อเสีใจก็แบ่งให้พ่มัดองมาพอตําแจวเนาะแม่นเพราะว่าาจริงหลายคนมไแม่ไาน้ามบ่มีคนสนใจดอกนีบ้านเข้าใจเด้อเด้อเข้าใจหมดแล้วบ่เบิ่งจับเบิ่งดูโดยเป่าันต อ๋อดิพึ่งพี่น้องไงเรือแต่กระสอบน้อหุ้มพ่นเต็มแต่กระฟุ่นเลยอ๋อมดเลยกกิมาอาร์พีุ่ณกลับกาคือว่าเนี่ยพี่น้องไงกาหนุ่มเพิ่นกาได้น้อยเนาะเพิ่นกาอยากซื้อหลายแต่ว่ากับบัพอกาเอาไว้มือหน้าอะไรพี่น้องไงกาสิให้หนุ่มเพิ่นไปสกหลายๆเนาะบางเทื่ยวบางเนื้อกาสิไปสกน้ำเนาะอ่าจังได้ได้หลายบ่เบิ่งน้ำเบิ่ง นําเบิ่งอันพี่พ่ออ่าแทนนี่บ่เนื้ออยู่บ่โอ้ยบ่เนื้อบ่แทนก็ได้บ่เนื้อน่ะมื้อใดอันมีลายจึงค่แทนนี่น้อยเดียวก็ให้น้องห่มเก็บไว้ก็ได้แบ่งน้องสาวแด่แม่นบ่นโดนั่นแหละอเบิ่งน้องห่มเพิ่นได้เงินหลายเด้อพี่น้องเอ้ยนับๆๆๆเบิ่งได้เท่าได้เท่าไหร่แท้ๆนี่ เซน95,000เซน95,000เออแต่ว่าค uh ือ oh, ว uh, ่าได้หลายเนาะเอาก็ให้น้องหุ่มเก็บมันแหของน้องหุ่มมันจะใบาเนื้อจังได๋อก็แทนนี่บ่เนื้อเด้ให้เอ่อลดครึ่งนึงบ่ได้ลดครึ่งนึงนนึงบ่ได้ลดครึ่งนี่แม่นตะปายมันได้นะเออก็ให้น้องหุมเก็บไอันนจังได๋เดี๋ยวนี้สิไปใส่ต่อเด้อนี่ ยไปซอกกินข้าวโอ้กเพราะว่าอันออกมาแต่เสายังกินข้าวเถื่อน๋อไปซอกกินปันข้าวเ้ากินข้าวเ้านี่บ่ไม่เปนแล้โอ้ตอนนี้ก็อุ้ยสุดยอดกินข้าวแล้วชิกินอย่างสน่ะหัวจะกินอย่างไงซึมหัวซึมหายก็กินบบได้เนาะก็ซึมมูยังดีตอนนี้ก็ได้เงินหลายเนาะกินข้าวเ้าเลยเนาะถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณประมาณสามร้อยเนาะสามร้อย ซ้ำรอชิ้นลยอยนี่แหละไปดีใจเนาะดีใจเนาะเอาน้อ้ได้เงินลายเลยเนาะได้ผู้ <c oughs> จะนี่ก็ได้ตัดลายเนาะมาขาย,ยกับพอสิได้ยูเนาะแต่ว่าก็คือว่าอลไรเข้าป่าเนาะมันก็นยุ่งยากแ <c oughs> ม่เข้าป่าอู้ไปจะได้เนาะกับแม่ลงงายแม่แต่ว่าเามาขายนี่ง่านย,ยูเนาะนนขี่รถมาขายนี่แต่ว่าต้นไปตัดอยู่ป่าเนี่ยโอ้มัน ต้องได้ผ่านอุปสรรคหลายอย่างเนาะอ่ามันมีป่าตืบเด้เราก็ต้องได้บุได้เข้าบางเถ้อก็มีตอมีแตนเนาะเดียดตอดสิกาโอ้กัดเจ็บเด้ก็ได้นะกะดีใจน้ำน้องหุ้มเพิ่นพี่น้องไอ้ที่ว่าเพิ่อนอ่าได้ขายวายของเพิ่อนมัดเนาะคำมัดก่อนอันกำหนดก่อนเวลา <laughs> ผมไม่ยังกับแข่งมัดนี่ข <laughs> ี้ฝุ่นเนี่ยโบรแข่งยันอื่นเลยขี้ฝุ่นเนาะ ไปชนาไปซอกกินข้าวกินน้ำอยู่ใส่กับไปเออเด็นี่กะขาบ่าวเนื้อไปชงน้องมึงน้องมันเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลาดุกกับอะไรอย่างนี้มักทันเออใจเบาเนื้อด้วเป็นยังมาเด้อพี่น้องมากินข้าวกับน้องมกับเบาเนื้อโอ้โหหอนะ มาพี่น้องป็นเขาเสากับน้องหุ่มบานเนือเด้อเป็นน้องไอ้ตอน,นี้ก็มากินอยู่ในตลาดนี่พี่น้องน้องหุ่มเพิ่นเลี้ยงเพิน่นวะขาไปคายอาวายน้องหุ่มเพิน่น <c oughs> นี่กะสิมาส่งน้องหุ่มเพิ่นซื้อของกินเนาะบัวเพิ่นซื้ออย่างไปกิน ไปต้นน้องสาวต้นแม่เพื่อนซื้อผักกาศเอาก็เดี๋ยวปรกกาศน้องหุ่มประกาศน้องหุ่มเห็นก็ไมเห็นน้อยเห็นน้อยก็เอามากินนี่เจ้าข้องทางนั้นเดยโลเท่าไหร่นี่งสิบสอง ่ใหญ่เนาะของน้องห่มก็สิใหญ่ซั่นนี้เด้น้อยเดียวได้เนาะสีเหลือเป็นสีเหองเนาะงามล่ะว่สเองเอาใหญ่นี่อิ่มไว้เนาะผู้สาวมักปีน มักปีนี่ใครจังไดทง 10, ุงสิบพันอือนี่มักปีผู้สาวใครนี่คก็สิวานนออปีนี่ฮ <c oughs> ่าฮ่าฮ่าสาวมักใครมักปีพี่น้องเห,ห๊ะจังใดเน้ะกินนี่ชาพี่ชาเนาะ เอ้ยอยากช่วยผู้สาวเพื่อนเพื่อนมาไข่อยากให้เพื่อนไข่ไว้ให้กลับบ้านไว้เด้ซื้อผู้สาวก่อนซือ้อยังซื้อแล่โอ้สาวแล่บานนาเลยปกติมาไข่เนี่ยบอกคือมาคือบุคเคยเห็นมาตอนชว่วยอ๋อมาตอนชว่วยไดยอ๋อช่ออวยผู้สาวเพื่อนทงสาวช่วยสาวแลเพื่น s แ l e วันนาเพิ่นตรง10ขันเนาะคอ่สาสิค่อยมาอุดหนุนซาแลเพิ่นไหม่